โอเคค่ะเพื่อนๆ พี่ภาจะพาเพื่อนๆนะคะมาทำ เอาดอกไม้มาใส่ แจกันนะคะเรามาเช็คดูก่อนนะคะว่า เราต้องการสูงขนาดไหนนะคะ ตัดออกนิดนึง You can bring my coffee inside you want please. You make coffee for me.
Mm. Yeah.
Mm-hmm. That what I asked you, did you make?
No, James don't.
อ่า เห็นไหมคะ เราต้องการให้มันสูงๆนะคะเพื่อนๆ แต่นี้มันก็สูงไปนิดนึงนะคะ สูงๆแล้วมันถึงจะสวยนะคะแล้วเขาก็จะเบนไปเบนมา เบี่ยงตัวไปมานะคะ คือไม่ต้องทำให้เขาเสมอกันมากนะคะเพื่อนๆ ภูมิใจเสนอนะคะจากสวนพี่ภา Family นะคะ ทุกคน สีนี้จะ อันนี้จะเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะเหมือนกับจัด จัดงานแต่งงานเลยแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่ภาจะให้เพื่อนดูชัดๆนะคะ กำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วบางทีภาก็จะทำให้ให้มันเตี้ยทางนี้นะคะแล้วก็ค่อยสูงไปข้างหลังนะคะ เนี่ยถ้าพี่ภาไปซื้อเขาที่ร้านนะคะ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้พี่ภาจะบอกให้ลูกสาวนะคะไปตัดแล้วก็เอาไปให้คนแก่ คนแก่ที่อยู่ตรงข้ามบ้านพี่ภานะคะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ดอกไม้สวยๆอุ้ยมองไม่ค่อยชัดเนาะดอกไม้สวยๆจากสวนพี่ภานะคะ พอเราพอพี่ภายกมัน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 ก็โยกเยกนะคะเพื่อนๆมันก็โยกเยกหน่อยนึงนะคะแต่ พี่ภาก็ว่ามันสวยที่สุดเลยแล้วค่ะสำหรับพี่ภานะคะ ถ้าอยากให้แม่บ้านนะคะ อยากให้แม่บ้าน happy นะคะ happy happy นะคะคุณผู้ชายค่ะ ซื้อดอกไม้ติดไม้ติดมือไปฝากนะคะและจากที่หน้างองอนะคะก็ จะเป็นยิ้มหวานๆเลยละค่ะ ดอกไม้เนี่ยมัน มันมีอานุภาพกับผู้หญิงมากเลยนะคะทุกคน ถ้ารัก คุณรักของคุณรักแม่บ้านของคุณนะคะ ใส่ใจซื้อดอกไม้นะคะติดไม้ติดมือ นะคะแม้แต่เก็บดอกไม้ข้างทางไปให้ยังดีใจเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะรักกันต้องโชว์กันแสดงความรัก ให้ซึ่งกันและกันได้เห็นนะคะ ความสุขอ ของผู้หญิงนะคะ ก็ได้ถ้าถ้าเรามีสามีหรือว่ามีคนรักที่รู้ใจนะคะ ดอกไม้ดอกหนึ่ง นะคะพี่มีของมาฝากนะคะเอาไปยื่นให้ ยิ้มแก้มตุยเลยนะคะ น้องๆขาไม่เชื่อลองดูสิคะแล้วก็บอก พอให้ค่ะแล้วก็บอกว่า พี่ภา Family บอกนะคะ พี่ภาจะเจาะ ลึกถึงใจหนุ่มๆ ใจสาวๆเอามาเล่าให้น้องๆได้ฟังเลยนะคะว่าผู้หญิงชอบอะไร นะคะ พี่ภาไม่ใช่ expert หรอกค่ะแต่พี่ภาก็ผู้หญิงคนหนึ่งก็รู้นะคะเวลาแฟนเอาดอกไม้มาให้หรือเอาอะไรมาให้เนี่ยจะดีใจมากนะคะเพื่อนๆฝาก <laughs> สามีพี่ภา <laughs> ย่องเข้ามา ย่องเข้ามาในครัวนะคะ พี่ภาก็เลยอยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่า ใส่ใจสักนิดนะคะใส่ใจ คนรักของเรา ดอกไม้นะคะ กุหลาบนี่เป็น number one นะคะแล้วก็ดอกนี้ก็ไม่เบาเลยนะคะพี่ภาน่ะชอบมากเลยนะคะดอกลิลลี่ค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะฝากคลิปนี้ไว้ในใจของเพื่อนๆทุกคนนะผู้บ่าวทั้งหลายนะคะถ้าคุณรักผู้สาวของคุณคุณต้องไปหาดอกไม้มาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆค่ะพบกันคลิปหน้านะคะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ